เอาแพงมีเลยจะอัปเดตไหมชีวิต
ปกติคือเข้างาน2 ทุ่มถึงตี 4
วิ เขินนะเธอไปพบกับที่คั่นหนังสือฉบับของแพงของขวัญ
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่อ
สวัสดีค่ะเราก็มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ
Reunion Reunion
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันแล้วกับรายการ
สวัสดีค่ะ ของแพง
ของขวัญเย้ อ้าว
ไปแล้ว
เลิกงามยามดีวันนี้แพงขับรถเราก็จะมาสวัสดีทุกคน วันนี้เราไปไหนคะแพง
วันนี้เราไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
เราก็มาถ่ายวิดีโอซะหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ลงคลิปมาจะแรมปี
ไม่ได้เจอขวัญในรอบ2 ปีปะ
ใช่ตอนนี้แพงกลับมาไทยแล้วนะ เราก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้น <laughs> เอาแพงมีเลยจะอัปเดตไหมชีวิต
วันนี้เอาจะอัปเดตไหมทำงานอยู่บริษัทเดิมครับ
เดี๋ยวนี้เขาใช้ชีวิตกลางคืนนะ
อ่าใช่เพราะเราทำงานเวลาที่นู่นนะคะปกติคือเข้างาน2 ทุ่มถึงตี 4แต่ว่าคือยังอยากเก็บชีวิต แบบว่าเสาร์อาทิตย์ไว้ก็เลยแบบ คุยกับเขาว่าขอทำอาทิตย์ถึงพฤหัสได้ไหมเพราะฉะนั้นคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์เราก็จะเล่ร่อนไปได้นะคะ
ดีนะอยู่ไทยก็ชีวิตชิลกว่า
นอนเช้าๆแล้วก็ตื่นแบบ บ่ายแก่ๆจริงๆก็ตื่น 5-6 โมงแหละใช่
สุดยอด วันนี้จะนัดแพงออกมากินข้าวก็นัดตอนเที่ยงไม่ได้เราก็ต้องรอแพงอยู่ที่บ้าน ไม่เป็นไรเราก็ให้เพื่อนได้นอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเจอเพื่อนอีก2คนนะคะทุกคนแต่เอาเป็นว่าก็จะมาอัปเดตชีวิตเท่านี้
อ่ะ อ้าวอัปเดตชีวิตขวัญเมื่อวานขวัญไปไหนมา
เมื่อวานเราไป เขมจิรามาเขมจิรา
อ่า
Final EP
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฟินอ่ะ
เต้นเฟิร์สวันร้องเพลงเป็นไง
เพราะมากทุกคนเราชอบเต้นเฟิร์สวันมากเพราะว่าวี เขินนะเธอเขาประสานเสียงกันเพราะไง
จะไม่ปล่อยมือเธอจากนี้ ไม่ว่ายามตื่นหรือหลับฝันเราจะมีกัน
ก็ เราก็เลยโอ้โหมันจังหวะมันได้เราก็เลยจะมาร้องเพลงกันอะ
เราจะ car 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 car-araoke นะคะ
คนไทยพูดไปเรื่อยแล้วก็จะ car-araoke ไปเรื่อยนะคะทุกคนค่ะก็เพลงแรกนะคะไม่หนีไปไหนนะคะเราก็จะมาที่เพลงที่คั่นหนังสือ
เออจำเนื้อไม่ได้ด้วย
ก็ต้องขออภัยหากมีการเพี้ยนเกิดขึ้นเพราะไม่เคยซ้อมด้วยกัน แล้วเราจะร้องท่อนไหนอะแพงแล้วจะร้องได้ไหมอะ
ไม่รู้ก็ลองร้องไปก่อนแล้วกันแล้วฉันไม่ดูเนื้อด้วยนะ
ลองไปก่อนลองอะ ทุกคนค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ไปพบกับที่คั่นหนังสือฉบับของแพงของขวัญที่น่าจะมั่วพอสมควร
ใช่ค่ะไม่ได้ดูเนื้อนะคะ
ไปค่ะ นะคะทุกคนคะพบกับเพลงที่คั่นหนังสือแบบมั่วๆนะคะทุกคนมั่วๆจริงๆนะคะทุกคน
ฉบับไม่ดูเนื้อเราไม่ดูเนื้อขวัญดูเนื้อ
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่านยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้หลังที่ดูว่าน่าอ่านทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูฉันทรมาน อ่านเธอเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดแต่เก็บไว้ไม่เคยรักษา
เมื่อเขาจากลา ฉันยังคอยขึ้นไว้ทุกคืนวันคันเวลา
แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่ในช่วงเวลาจากเขาอาจจะไม่จบคงจะพบฉันกันระหว่างนะวันที่เขาวางเธอไม่ละสายตา วันนั้นคงต้องลาก่อน
เธอขึ้นนะ
เนื้อมันคืออะไรวะ
แป๊บนึงอีกท่อนหนึ่งแป๊บนึง ตึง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 
คืออะไร
ต่อให้
ต่อให้รักแค่ไหน
เออ
แม้จะดีเท่าไรไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองบทกวีที่ไม่คล้องจองแม้จะนานเท่าไร ก็ตั้งใจจะรักข้างนาน
อยากใกล้เธอนาน
นานนานไป
อ่านใจเพียงครา เออเขา ไม่อาจหาผู้อ่านมือลานความปรารถนา วันที่เธอเหงา ก็เห็นฉันยืนอยู่ตรงที่เก่าแค่ตอนเขาไม่มา
แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาจากเขาอาจจะไม่จบคงจะพบฉันข้างระหว่างนะวันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา เป็นดังบทความที่คันเอาไว้แสนนานจนลืมอ่านไปเธอจะเห็นเธอเป็นได้ยินในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้กล่าว
ฉันมีเพียงแค่เธอ
คิดถึงทุกคราว
ฉันคอยฟังเรื่องราว
เขาก็รักปากเปล่าแต่ว่าเขาเฝ้ารอตลอดกาล
โอ้โห แตวแตว เจ้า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 
แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่หลังช่วงเวลาจากเขาอาจจะไม่จบคงจะพบฉันคันระหว่างนะวันที่เขาวันเธอไม่ละสายตา แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่ในช่วงเวลาจากเขาอาจจะไม่จบคงจะพบฉันคันระหว่างนะวันที่เขาอาจจะไม่ละสายตา วันนั้นคงต้องลากัน คงข้างเธออยู่หากเดินไม่ โอเคพอไหมจ
อ๋อ
จบที่อ่านหนังสือนะคะตบมือ <laughs> ตบทำไว้ก่อนเป็นไงคะที่อ่านหนังสือ
ก็ดีค่ะตอนนั้นเคยซ้อม คือเราไปเล่นที่ Goldfish กับ MJTH นะคะ Music Jamming TH
เอ อ เออ
แล้วจริงๆมี นักร้องหญิงคนหนึ่งเขาร้องเพลงนี้แต่ว่าพอดีบางทีเขามาซ้อมไม่ได้เราก็เลยช่วย fill in ก็เลยพอร้องได้
อ่า เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยจะถึงแล้วนะทุกคนเราก็คงต้องขอจบ <laughs> จบ
อาจจะจบแล้วไปนิดนึง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะทุกคนเราก็ไม่รู้จะต่อได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรารอดูจังหวะกินข้าวหรือเราถ่ายตอนกินข้าวด้วยไหม
อืม
ถ่ายเป็นบล็อกสั้นๆดีไหม ก็มาเที่ยวกับแพงหนึ่งวันเดี๋ยวไม่รู้จะเก็บมาได้หรือเปล่านะคะทุกคนถ้าเก็บมาไม่ได้คลิปก็จะจบแค่นี้
ใช่
แต่ถ้าเก็บมาได้เราก็จะไปดูกันต่อวันนี้เราไปเจอใคร
อ่าต้องรอดู
เฉลยใบหน่อยสิใบหน่อยสิเราเจอใคร
อาจจะเคยอยู่ในคลิปเรามาแล้ว
อย่าเรียกว่าเคยเลยเรียกว่าหลายคลิป
หลายคลิป เคยใช้แรงงานเขามาหลายคลิป
เราถือว่าเป็นสมาชิกช่องเลยนะแพง
อ่าใช
ใช่ไห่มคือช่องเราจะไม่มีถ้าไม่มีเขาเนี่ย
น่าจะไม่ดัง
<laughs> บ้า คือหมายถึงว่าเขาอยู่ในคลิปที่คนดูหลายแสน
อ่าใช่เป็นหน้าที่คุ้นเคยนะคะมีกี่คนมีกี่คน
เอาจริงๆคือคลิปที่เขาอยู่รวมๆกันอะวิวจะเกินล้าน
โอ้ว่ะ
ใช่ไหม
ใช่ จริง
ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะทุกคนคะไปแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกัน
A few moments later.
เราจะลงช่องให้ได้
อ่ะเร็วสวัสดี
เปิด
อ่ะเร็วทักทายหน่อยเร็ว
อะไรนะ
พิธีกร
สวัสดีค่ะเราก็มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ
reunion
Reunion
พอแล้ว
อะไรวะแค่นี้เหรอ
เราจะกินข้าวกันนะคะเราจะไปกินข้าวเราอยู่ที่ร้านอะไรนะฮิโตริชาบู
กินข้าวกินข้าว ตอรีชาบู
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะ
เฮ้
คลิปวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อ่านที่อะไรวะ
Coating the pot with pork fat.
เรามาดูขวัญทำสุกี้ที่คันไซสไตล์กันนะครับ
นี่เรียกคันไซเหรอคันไซสไตล์
Yeah.
คือแกไปกินที่โอซาก้ามา
Yeah.
โอ
นี่
้
แต่ว่าที่พนักงานแนะนำไม่ตรงกับที่กูไปทำมานะ
โอเค
อ๋อใครถูก
ข้อที่3คือ sugar
ไหน sugar
เออคันไซว่าไง
จำไม่ได้เอาออกก็ได้มั้ง
เอาออกก็ได้เอาออกโอเคเซนแล้วไงต่อ
เอามึงมีกระดาษอ่านมึงก็อ่านดิ
โอ้ยลืม เขาบอกให้ add a little sauce อุ้ย
เออ
หู น่ากินนะ
ลงเนื้อไปแล้วนะครับ
ลองเนื้อแล้วนะคะทุกคน
มึงช่วยคลี่เนื้อหน่อยได้ไหม
ได้สิเพื่อน
มันจะได้แบบว่า สุกเท่ากันแล้ว instruction บอกว่าอะไร
คลิปนี้ให้แค่นี้ก่อนนะ
ฉะนั้นเดี๋ยวมาต่อที่ชาบูแบบคันไซสไตล์นะ
ถ่ายชาบู
ก็คือมาถึงเราจะเอาเนื้อลงไปก่อนเลย
ถ่ายซาหน่อยอ่ะ
ฮ่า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 
แล้วก็
อ่ะ
คลี่เนื้ออย่างนี้ น้ำตาลไม่ต้อง
โอเค
เออ แล้วก็เอาขึ้นมาเนี่ย กินได้เลย
อ่า
เออ
ปาก
คันไซสไตล์
ครับผมคันไซสไตล์ครับ ไหนโชว์กินหน่อย
ร้อนอยู่ร้อนอยู่ตากให้ได้รับลมแอร์แป๊บหนึ่ง
ตักให้เย็น
เนื้อมันดูเข้มมากเลยอ่ะ
ใช่มันแบบนั้นแหละ
เป็นเพราะคาราเมลเหรอ เกี่ยวไหมน้ำตาล
เนื้อของน้ำตาล
เกี่ยวไหม
แต่มองขึ้นได้แล้วแต่มัน overcook
พอ overcook อ่ะแล้วทุกคนแล้วกินเลยนะ
จิ้มไข่จิ้มไข่ไป
จิ้มไข่อะไร
อ่า
หืม
หวาน
หวาน
เอาไง
ไม่หวานก็แย่แล้ว
เราคันไซไงน้ำตาลมันเอาไปเข้าไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ในเนื้อหมดแล้ว
ข้าวตามข้าวตาม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ดูคนอื่นมั่วตัวมากเลย
เดี๋ยวมันด่าแกเอง
โอเค
ก็โอเคนี่
จบคอนเทนต์เพียงเท่านี้อ้ำแพงอร่อยไหม
อะไรเหรอ